สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านค่ะมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณพ่องัวค่ะได้ยินคุณพ่องัวเพิ่นว่าฝันค่ะ ฝันดีว่าซั่นฝันเห็นผีมาขอกินข้าวเนาะกินข้าวแล้วกินน้ำแล้วบอกเลขเพิ่นค่ะสามโตจะๆเลยค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดพ่องัวนี่เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านก็มาติดตามรับชมรับฟังกับพ่องัวนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อวัวสวัสดีครับ
ครับฝันแนวไหนครับผมว่าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
นอนขึ้นฝัน
ครับ
ฝันว่าผู้ชายคนหนึ่งมาอ่ามาบอกเลข
ผู้ชายมาแต่ไสครับ ผู้ชายผู้นี้
จักมาแต่ทางใด
อืมครับ
นี่ก็นะนอนอยู่อันนี้อยู่หน้าแล้วนะเพราะว่าตามความฝันน่ะ
นอนอยู่ทุ่งนา
เออนอนเล่นอยู่ข้างหน้าก็ย่างมาย่างมามาแต่ไกล
ครับ
ย่างมาตั้งเก่าบ่
เติบอยู่ดอกเออย่างนำทางมาก็ว่า
ครับ
มาแต่บ้านไกลอยู่ซั่นก็เลยแวะมาอันนี้นี่ก็มาขอกินน้ำคือกัน
มาขอกินน้ำ
เออมาขอกินน้ำขอกินน้ำแล้วก็บอกเลขหนึ่งสองศูนย์
ครับ หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
ครับสามตัวเลยหนึ่งสองศูนย์
เออ
สองตัวเพิ่นบอกตัวไหนครับเพิ่นบอกอยู่บ่
บอกไปสามตัว
ผมบอกแค่สามตัว
เออ
อืม
ก็ซื้อกลับไปกลับมาตัดถ่ายเอา
ครับ
ส่วนตัว
ตัดเลนเนาะครับ
แนวพันว่าก็เพิ่นก็บ่ได้นั่งนำเลยกินน้ำกินได้แล้วพักหนึ่งเพิ่นก็หายใจอิ่มมีแห้งแล้วโอ้
ครับ
กลับบ้านก่อนเด้อเพิ่นว่าซั่น
ครับ
เออก็ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าอันนี้อย่าลืมเด้อล่ะเพิ่นว่า
ครับ
หนึ่งสองศูนย์เพิ่นว่า
หนึ่งสองศูนย์ครับ
เออก็ตัดท้ายเอาซั่นตัว
โอ้ ครับ
เออซื้อเอาสองหนึ่งสองศูนย์ไว้ซั่นติ
ครับ
มันหามันขึ้นลง
อืม
ตามคือผันน่ะ
ครับ
มันก็บ่ดนเนาะเพิ่นก็มานั่งคราวเดียวเพิ่นก็กินน้ำอิ่มแล้วเพิ่นก็ย่างนำทางไวไวไปกระเป๋าน้อย
ครับ
เสลอเสลอไปนำทางยิ้มเปื่อยๆไป
อืม
นุ่งเสื้อสีลายๆแดงๆแดงเป็นลายการแดง
กางเกงได้แดง
เออ
ครับ บอกหนึ่งสองศูนย์เนาะ
หนึ่งสองศูนย์
แล้วก็คลิปเลขนี่ คลิปแรกนี่
คลิปแรกอันนี้
ผี ผี
สี่สี่สามสองสี่สองสาม
สี่สามสองสี่สองสามตัดเลนกันอยู่ในนี่เนาะครับ
เออ
ผีผู้หญิงเพิ่นไปเอาข้าวต้มอยู่ในวัดเนาะ
เออ
ครับไผบอกครับเลขตัวสี่สามสองนี่
เด็กน้อย
เด็กน้อยลูกเพิ่น
เออเด็กน้อยออกมาอันนี้อันนี้พี่กับน้องมัน
ครับ
ไปหาแม่ตักบาตรวันศีลพอดีล่ะ
ครับ
มานำแม่เพิ่นว่า
ซื้อไว้นะ อันผีเด็กน้อย
เออ
มาตามหาแม่บอกสี่สามสอง
เออ
แล้วก็ครับมื้อนี้มาตามอีกครับเป็นหนึ่งสองศูนย์อันนี้เป็นผีผู้ชายเนาะ
ผีผู้ชาย
ครับเอาลองเบิ่งกับพ่องัวของเฮาครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่องัวครับ เอฟ ซี จังไดอีกครับฝันจังไดอีกบาดนี้ครับ
ก็บ่ได้ฝันดอก
มีซ้ำนี่
บัดนี้ก็รู้เมื่อ
หูเมื่อเลย
เออรู้เมื่อก็ลุกขึ้นมาตั้งสติอยู่
อืมครับ
เออก็ว่าโอ้ก็เลยเขียนใส่ไว้เทิงหัวบ่อน
หัวมานอนเลย
เออหนึ่งสองศูนย์ก็เลยมาเขียนไว้
ครับ ระหว่างสองชุดนี่เลขสองหางนี่พ่องัวมักตัวใดมากที่สุด
มัก ทั้งสอง
ผมมักทั้งสองคู่ทั้งสองช่วงทั้งสองปอง
ทั้งสองปล่องทั้งสอง เออ
ครับ
ก็ซื้อทั้งสองปล่องนี่ล่ะ
ครับ
บ่เข้าปล่องหนึ่งก็เข้าปล่องหนึ่ง
ครับผมอ่ะขอให้เป็นเรื่องที่ดีตัวเลขที่สวยงามขอให้มีโชคกับพ่องัวครับขอบคุณครับพ่องัวครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อวัวขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของพ่องัว
ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของพ่อวัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่สามสองนี่เป็นเลขคลิปเก่าของเพิ่นเด้อค่ะผีเด็กน้อยมาบอกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่สามสองเนาะคลิปแรกค่ะคลิปที่สองนี่ฝันว่าผีมาขอกินข้าวกินน้ำเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วบอกเลขค่ะหนึ่งสองศูนย์เนาะโชคหมานกับตัวเลขของพ่องัวเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ การค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบแต่ขี้มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางอ่าถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเอ่อให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ